สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อกินข้าวค่ะ นี่หลากหลายเมนูนะคะ มีหมกไข่ปลาค่ะ พี่น้องจ๋ามีไก่ทอดไก่ย่างค่ะ ทุกคนค่ะย่างเองค่ะ มีผลไม้นะคะ สับปะรด แคนตาลูป นี่มีผักค่ะ ผักลวก ผักต้มนี่เลยค่ะ ก็มีน้ำพริก กากหมูนะคะ ใส่ใบมะขามค่ะ น้ำจิ้มสุดแซ่บของ สัญญาค่ะ ทุกคนค่ะมาเด้อกินข้าวด้วยกันจ้า พี่น้องจ๋า โอ้ยแซ่บเลยวันนี้เจริญอาหารนะคะ ทุกคนมาค่ะ พี่น้อง หลากหลายเมนู ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคน เจอกับสัญญาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาแบบว่า อาหารบ้านๆคือเก่านะคะ นะคะ หลากหลายนะคะ วันนี้หลายเมนูค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้บางเมนูก็เมื่อเช้าด้วยเนี่ยนี่เมนูไข่ หมกใบตองเนี่ย เมนูเมื่อเช้านะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ อันนี้สัญญาก็อยากกินแบบ นี่ ไอ้อะไรนะ น้ำพริกกากหมูค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อน ทุกคน อยากกินแบบเปรี้ยวๆค่ะ นะคะ ข้าวสวยเช่นเก่าคือเก่าค่ะข้าวสวยคือเก่าจ้าพี่น้อง นะ อันนี้ก็ เอาออกก่อนเนาะนี่ ข้าวค่ะ กินข้าวจ้าพี่น้องค่ะ ก็ มีข่าค่ะ ข่าต้ม นี่ค่ะ ขอใช้มือค่ะ บวบต้มเหมือนเก่า เหมือนเดิมข่าค่ะทุกคนเนี้ย มาค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ยเปื่อยค่ะ อร่อยจ้ะพี่น้องค่ะมาเด้อ นี่ ข้าวหอมมะลิเหมือนเดิม น้ำพริกกินได้ทุก นี่จ้ะ ป่น กากหมูยอดมะขาม โอ้ย กลัวมันล้มเนี่ย ไก่ย่างสัญญา ย่างเองไก่อ่ะ นี่ค่ะ ย่างเองหมักแบบ ลูกชายเขาอยากกินไง ป่น ใส่ยอดมะขามพี่น้อง ไอ้กากหมูนะคะกากหมูแล้วก็ พริกหอมกระเทียม เปรี้ยวไม่พอ ใช่ไหมใส่มะนาวไปอีก ข่าอ่อน แม่เขาไปขุดมา เอามาให้ต้ม ข้าวเยอะค่ะวันนี้ มันก็ไหม้นิดหนึ่งเนาะไม่หอมไม่กระเทียมไง หอมพริกไทยกระเทียม อย่างอร่อยเลยอ่ะ ต้นข่า บวบ สัญญา ต้มเหมือนกันบวบ มาเลยจ้าพี่น้อง กินคนเดียวคือเกา เหมือนเกานะคะทุกคน กินก่อนนะเพราะฝนมันตก ไข่ปลา ดู แกนมัน ขุดได้นิดหน่อย นี่ค่ะ ขอข้าวหน่อยค่ะ หุงเอง กินเองค่ะ ร้อน อร่อยป่น มะเขือคืน ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย ยังไม่ถึงคิว ต้องฉีดค่ะ ใครไม่ฉีดก็ช่างแต่สัญญาขอฉีด น้องชาย ที่อยู่สมุยคนอยู่สมุยอะก็ฉีดกันหมดแล้วอะ คิวเพราะว่าพื้นที่เสี่ยงเนาะ เมื่อกลางวัน เชื่อไหม ได้ฟัง ทำความสะอาดห้อง หลังบ้านมีต้นกระถินไงเปิดหน้าต่างไว้อะ งูเขียวขึ้น จะไปทำความสะอาดงูเขียววิ่ง โอ้ยร้องจน กลัวเป็นคนที่กลัวงูนะคะ งูอะไรก็ช่างกลัว กลัวมาก ขอบายค่ะถ้ามีงู กลัว งูเขียวยิ่งงูเขียวด้วยนะ แต่หางไม่ไหม้ หางยาวธรรมดา แต่ก็กลัวนะงูอ่ะ ใครบ้างไม่กลัวงู กลัว อร่อย วันนี้อาหารแบบบ้านๆครับพี่น้องค่ะ ป่น นี่ กินผลไม้ต่อ ก็มีแคนตาลูป นะคะ ล้างปาก อร่อย ฉ่ำมากเลย สับปะรด เลิศ อาหารก็อร่อย ผลไม้ก็อร่อย ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะ กินเพื่ออยู่ค่ะทุกคน หมด นี่ก็ ผลไม้ โอเคครับพี่น้องจ๋าจนย่าต้องลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ แซ่บๆนะคะพี่น้อง แบบอาหารบ้านๆนะคะ อร่อยครับพี่น้องค่ะ โอเคค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าช่วยกดแชร์กดไลค์และกดติดตามซอนย่านะคะที่ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆนะคะทุกคนค่ะช่วยกดแชร์กดไลค์กดให้ติดตามซอนย่าด้วยนะคะทุกคนจะได้ซอนย่าจะได้ทำคลิปมีกำลังทำคลิปต่อนะคะทุกคนค่ะได้เล็กได้น้อยก็ยังดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า